ขั้นตอนการฉีดยาแบบปากกานะคะ ชนิดแบบปากกาก็จะมีชื่อยาหลากหลายรูปแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับที่คุณหมอจะสั่งนะคะ แล้วก็ปริมาณของยาก็จะขึ้นอยู่กับแพทย์สั่งเหมือนกันนะคะ ลักษณะที่ในเซตของยาก็จะประกอบด้วยเข็มยานะคะ ก็จะมีปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้คนไข้จะใช้หนึ่งวันหนึ่งอันแล้วก็เปลี่ยนนะคะ ส่วนตัวยาแล้วแต่ชนิดนะคะ ลักษณะตัวของที่เป็นปากกาจะคล้ายกัน คือจะมีปริมาตรบอกสเกลยาอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านปลายตรงนี้ค่ะ จะเป็นการบรรจุยานะคะ ถ้าคุณหมอสั่งกรณีสั่งฉีดวันละหนึ่งร้อย สเกลตรงนี้คนไข้หมุนขึ้นนะคะ ถึงปริมาตรที่คุณหมอต้องการคือวันละหนึ่งร้อยตามตัวเลขนี้นะคะ หลังจากได้ปริมาตรตามที่คุณหมอต้องการแล้วก็จะนำเข็มมาใส่บนที่บริเวณส่วนปลายของหลอดยานะคะ คือบริเวณตรงนี้นะคะ ฉีกพลาสติกที่ครอบเข็มตรงนี้ออกก่อน หลังจากนั้นนะคะ ครอบบริเวณส่วนปลายของหลอดยา และหมุนล็อกยาให้สนิท แบบนี้นะคะ ก่อนฉีดดึงปลอกยาออกด้วยทุกครั้งนะคะ อย่าลืมทำความสะอาดบริเวณผิวหนังด้วยแอลกอฮอล์แพดด้วยนะคะ แล้วก็ดึงปลายตรงนี้ออกอีกหนึ่งครั้งค่ะ เห็นเข็มแบบนี้แล้วก็ฉีดที่หน้าท้องได้เลยค่ะ โดยที่กดยานะคะ จะเป็นลักษณะส่วนปลายตรงนี้นะคะ ที่กดยา กดยาไปเรื่อยๆนะคะ จนบริเวณส่วนปลายลงมาชิดกับด้ามของยาตรงนี้ ส่วนสเกลยาหลังจากการฉีดเสร็จแล้ว สังเกตตรงนี้จะวิ่งกลับไปที่ศูนย์ อันนี้คือได้รับยาเรียบร้อยค่ะ